โอเคครับสวัสดีครับ ออกย่ำนาอีกแล้วนะครับ เอ๊ะคันนี้เพิ่งห่อมงคลใหม่นะครับนี่ ทำตัวใหม่ด้วยนะครับเฟืองแตกตัวสยามนะครับ หน้างานวันนี้ครับ สิบไร่ครับ อ่าอันนี้น้ำน้อยเป็นหน่อยครับ เอ้ยแดดร้อนมากครับตอนนี้ช่วงเที่ยงพอดีนะครับ อันนี้ช่างปอนห่อ ช่างปอนห่อให้นะครับเนี่ย พาไปดูรายละเอียด ไงลูกชาย นี่ใบต่อนะครับ เอ่อ รอสยามเก้านะครับเรามาต่อใบเอานะครับนี่ นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งนะครับต่อนิ้วครึ่ง นี่ครับฝีมือช่างปอนครับ โอ้อย่างกับค้างคาวจะบินแล้วครับนี่ เหมือนกับพือปีกอะครับ โอ้ดามมายันนี่นะ เหล็กสามหุ่นเลย โอดจัด นี่ครับ ช่างปอนครับ ไอ้โก้งเลขสามหุ่นเลขอะไรนะ <laughs> โอ้ โหดไม่โหดก็ดูเชื่อมติดกันเลยครับ กะไม่ถอดแล้วอะ อันนี้เพิ่งซ่อมตัวไปนะครับเฟืองแตกเฟืองตัวใหญ่แตก บินครับบิน กดห่างวะ เฮ้ย สายไหมกำเลียวไหมหมดเลยวะเนี่ย ที่กุ้งเนี่ยไม่ธรรมดาด้วยเนี่ย นิ่มไหมเนี่ยกุ้ง จิ๊บเลยเฮ โอ้โห แก้วเลยอย่างงี้ เฝือเฝือของอีกคันครับก็เลยไม่ค่อยตรงสูตรเท่าไหร่ ยืมเฝือเข้ามา นี่ อ๋อผมก็จะลดลงแล้วครับ ผู้แดดโคตรร้อนนะครับ ของนาก็ยังไม่มา ไปครับเอารถลงครับ แดดร้อนมาก ของผมก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่นะครับ เฟือก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้มาดูอะไรครับแกน แกนเฟือนะครับ นี่ครับ โหแหลมมันจะแหลมยังไงครับจะรูดตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยไหม ใช้โคตรโคตรเลย เดี๋ยวจะไล่ใหม่ให้หมดแล้วเฟือครับจะไล่ให้เบาครับ กระดาษลูกเชือกนี่ก็ต่อเองนะครับ อ่ะเนี่ย ก็ฮุกก็หน้าสี่นะครับนี่เริ่มบางแล้วตอนแรกใหญ่กว่านี้ครับ กระดานยาวหกศอก อันนี้ต่ออยู่สามพันห้านะครับ งานเนียนๆครับ โอเคเดี๋ยวเอารถลงกันครับว่ากัน เอา ลองเฟือหน่อย เพราะเป็นเป็นว่าเพราะว่าเอ้ย เฟือมาคนละตัวนะครับ รถแต่ละคันเฟือจะไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีความเหมาะของมันอยู่นะครับลองเฟือหน่อย อย่างว่านะครับเมียใครเมียมัน ขนาดเฟือยังต้องเป็นของใครของมันเลยครับ โอ้งานหมูแก้ววันนี้ กินหมู โอ้เท่ใช้ได้นะครับ โอ้เหมือนจะหนักๆ โอ้ เอา เดี๋ยวผมตั้งสายพานก่อนครับ สายพานย่อนนะครับ สายพานก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้ไปก่อนครับใช้ไปก่อน ใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยแม่น ต้องเกี่ยวแล้วกู ปิดคลิปก่อน โอเคฝากไว้แค่นี้ครับคลิปนี้ฝนตกนะครับเนี่ย ฝนอะไรเนี่ย โอ้ อ่าดินค่อนข้างหนึบนะครับเร่งไม่ค่อยออกนะครับ ดินหนักจริงครับไปตื้อๆเลยครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าเลยครับโอเคครับสวัสดีครับ